สวัสดีครับ สวัสดีท่านผู้ชม สวัสดี FC ทุกท่านครับผม พี่หน้าสั่งรอกมาเนาะจากต่างประเทศ เดี๋ยวจะมา เปิดเบิ่งเนาะ กับสำหรับราคาบ่ถึง200 บาทเนาะ ก็สิมาใส่กับ รอกกระปิ้น คันไม้ไผ่เนาะ นี่ครับ ใส่คันไม้ไผ่ นี่ตัวนี้ก็ปุ๊กลุก ท่านผู้ชม FC ท่านใดสนใจก็ โทรติดต่อเข้ามาได้ครับผม มาเดี๋ยวเรามาลุ้นกัน ลองเบิ่งว่ารอกราคา บ่ถึง200 บาทเนาะ แพ็คมาดีครับ เป็นรู้สึกว่าจะเป็นลูกบอล นิ่มๆเนาะเดี๋ยวมาเบิ่งข้างในกัน โอ้ แพ็คมาดีมากท่านผู้ชม โอ้ย โทรศัพท์พี่หน้าตก นี่ โอ้ นี่ครับ เยี่ยมสุดยอด มีลูกบอลกันกระแทกพร้อม เห็นปะ ตัวรอกอยู่ข้างใน สุดยอดสมกับส่งมาไกลครับจากต่างประเทศครับผม ราคาบ่ถึง200มาเดี๋ยวเราเบิ่ง ตัวรอกกัน เป็นรอกตัวน้อยครับ ข้างในก็ ใส่กันกระแทกมาอย่างดีครับ นี่มาแล้ว พี่น้อง ตัวนี้น้อย เดี๋ยวพี่หน้าสิหมุนมาทั้งซ้ายทั้งขวาเนาะเพราะพี่หน้าถนัดขวา ไปตกชิ่งหลิว ตกปลาน้อยเนาะตกแม่น้ำ คงสิโยนไก่บ่ได้เพราะว่ารอกตัวน้อยครับ เห็นปะ พอดีนิดเดียว ตัวน้อยมาก โอ้กับผิวดีอยู่ครับท่านผู้ชม มือหมุนสวยงาม อัตราทด5 5 ต่อ 2 ต่อ 1ครับ เดี๋ยวมาเบิ่งสปุน สปุนนี่เป็นโลหะครับผม หมุนฝาออกก็ได้ ก็โอเคเนาะกับราคาบ่ถึง200นี่ครับ เดี๋ยวมาใส่ คู่กับ คัน5 ฟุตครึ่ง ครับ สวยงาม คันไม้ไผ่เด้อพี่น้องท่านผู้ชม ถ้าท่านผู้ชม FC สนใจก็ กดโทรมาทักมาถามได้ครับผม เดี๋ยวพี่น่าสิขึ้นเบอร์ไว้ให้เนาะ นี่ครับ ก็บ่แพงหรอกครับมันเป็นงาน handmade เนาะพี่น่าเฮ็ดมืออย่างเดียวเนาะ นี่ คันนี้ก็เพิ่งเฮ็ดเสร็จ5 ฟุตครึ่งครับ นี่ สวยงามท่านผู้ชม นี่ครับ สวยงามครับผม ท่านผู้ชม FC ท่านใดสนใจก็ กดเข้ามาทักทายได้เนาะ พี่นาก็ค่อยๆทยอยเฮ็ดไปเรื่อยๆเนาะ มีคนสั่งก็ ช้านิดนึงนะครับเนาะเพราะว่าเฮ็ดมือครับบ่ได้เฮ็ดเครื่องเนาะ นี่ครับ ตัวนี้รอกตัวน้อย นี่รอกใหญ่ แต่รอกตัวนี้พี่น่าใส่งานมาแล้วเนาะ นี่ครับ งานฝีมือเนาะ ก็สิได้ท่านผู้ชมก็สิได้แต่ละอัน ก็ สำหรับคลิปนี้ก็พี่นาก็ขอฝากไว้ส่ำนี้เนาะ ก็มารีวิวให้เบิ่งรอกเนาะ รอกตัวน้อย สั่งมาจากต่างประเทศเนาะก็โอเคอยู่ครับผม พอได้ใช้อยู่ บ่ถึง200บาทเนาะ นี่ครับ คลิปนี้ก็ขอฝากไว้ส่ำนี้นะครับเด้อติดตามคลิปหน้าครับขอบคุณหลายๆที่ติดตามเนาะ เป็นกำลังแรงใจพี่นามาตลอดนะครับเนาะขอบคุณแห้งๆ ติดตามคลิปหน้าต่อไปครับผม พี่นาสิมีหยังมาฝากเนาะ สวัสดีครับบ๊ายบาย